เร็ว พูดเหมือนพูดกับยายเมื่อกี้เนี่ย ที่ไม่ได้อัดวิดีโอเนี่ย แม่ครับ เดี๋ยวบอม ทำไม วันพ่อเขาไหว้พ่อใช่ไหม วันแม่เขาไหว้แม่ วันครูเขาไหว้ครู
วันเด็กอะไม่มีใครมาว่าเลยอะ
<laughs> วันเด็กทำไมไม่มีใครมาไหว้เลย เอาก็เราเป็นเด็กอ่ะ ใครจะไปไหว้ล่ะ เด็กก็ต้องโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าไง หลานถามว่าแม่แม่ครับ ทำไมวันพ่อไหว้พ่อ วันแม่ก็ไหว้แม่ วันครูก็ไหว้ครู แต่ทำไมวันเด็กไม่เห็นคนมาไหว้เด็กเลยว่างั้น <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมที่หนูพูด
ก็ว่ายไปเยอะแล้วอะ
เออ ก็ไหว้ไปเยอะ ก็เด็กอ่ะ เด็กก็จะให้ใครไปไหว้แล้ว เด็กก็ต้องไหว้ผู้ใหญ่ ใครโทรมา
ดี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 